อ่ะ ไหนมาวันนี้มาเปล่ามาอ้าวกูไม่แกมาเปล่ากับเมื่อวันนี้เรือน้องบ่าวกูหลบบ้านเว้ย ก้อยไอ้เหนื่อย หลบบ้านหลบบ้าน มาแต่ไหนโอ้ยเหนื่อยแล้วลำวงว่างนี้กับเบ้อ เล่นลำวงเอออยู่กับคนหมายล่าว่างนี้ไอ้เหนื่อยอยู่คนหมายล่าเออ ในหลงเรียกมาที่เหนื่อย Come on come on come on on come on you น้อยน้อยน้องมาเร็วเนาะ น้อยตึงเลย
ไอ้เอาไอ้ไม่ต่อได้อยู่เนี่ย โอ้ยยันแม่มปน
อ๋อปนแล้ว
แรงล่าง แรงล่างแรงล่างแรงล่างแรง ล่าง
เหยียดแม่มจูน น้อยน้อย น้อย น้อย
ตักแก
มามันนั่งจีนเดี๋ยว น้อยที่แปลงร่างมาแปลงร่างเป็นเลย
แปลงร่างเป็นกูนี่เลย
มันเลยปักแปลงร่างกันเลย
ไอ้เหนื่อยว่างอีหมาตึง ลงรถที่แยกกูห้าได้เลียวไม่ตีมากว่าเนี่ยงหรือรถก็ห้าไม้แล้ว จัดการป่ารถเครื่องรับจ้างมาเลย ตั้งรถเครื่องรับจ้างมาเต็ด ตึงทีนี้พอตึงกวนเนี่ยงเต็ดรถเครื่องรับจ้างมันเอางา10 บาท กะกูยังใบลอยกะกูจ่ายใบลอย พอจ่ายใบลอยเต็ดทีนี้รถเครื่องรับจ้างบอกว่าไม่เบี้ยต้น กูก็ไม่เบี้ยต้นไม่ติดตำปลือ
มึงตำปลือทีนี้
โดยความจันจราดของกู
มึงตำปลือ
กูนั่งรถลบไปลงเตที่แยกกูอ้าเพื่อรถกับเบียร์ต้น
ตกลงมึง
กูเดินมา
เหยียดแม่ม
ไม่รู้น้องเบ้าเคยกัน
น้องมึงไม่ใช่น้อย
น้องกันเนี่ยแต่ว่าน้องง้างง้าง
น้องง้างง้าง
เนี่ยเพชรเนี่ยเจ๋งเจ๋งกาปู
ก้อย
ไอ้เหนื่อยเนี่ยนะ
กาปู
ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ฆาตกรกาปูกายา
ต้องปล่อยกาก็เฉยหน่อย
ไม่ใจกูตั้งใจกล้าแบบติง คือว่าวันนั้นนั้นกูเข้าไปในลาด บอกเข้าไปในลาดแล้วถึงนี่ปูกับยาเก็บรังเลย ว่าในลูกเนยเข้าไปในลาดกากาลูนาซื้อกล้องติดไม้ติดมือมาให้ปูให้ยามั่ง ก็กูซื้อมาเลยเบา
มึงถืออะไรก็ติดไม้ติดมือ
ก้าวตาจางตรงรถ
เราน้อยว่าก้าวตาจางแล้วก็ติดไม้ติดมือหรือ
นั่นแน่ติดเอาไม่ออกเลยอันนี้ กินกันน่าเอ็นดูนี่คิดว่า
นายมีอะไรมาโจให้พี่น้องเจ้าคนยังขึ้นมั้ง นาย ก้างไปไล่ปีนายยังไล่มาโจเลยมั้ง
อ่ะบายบายเครื่องมือมากินกูยังแปลงล่ะ
เดี๋ยวมันไปแล้วเหมือนหนังจีน ไหนไอ้เหนื่อย
เดี๋ยว
ไอ้ยะ ไอ้ร้อยอันนี้
กีตาร์
มึงทำเลยมึงเอามาทำเลยเหรอนี่
ก็มากวัดได้เปเด้อ กูไม่ใจแอดกะลาบาวเดี๋ยวลง กีตาร์ตัว 500,000 เพื่อนซื้อไว้ได้เล่นไอ้เปลนั่นเอามากวัดเตี้ย
เล่นเป็น
อ๋อเล่นเป็นเล่นไม่เป็นเลยกูมาทำมาอะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับ ใน
บาติงช่วยตั้งใจคนที่ในอีเล่นแล้ว
ตั้งใจ
เอา ใส่หนึ่งใส่หนึ่งใส่หนึ่ง โอเคโอเคโอเค ใส่ซองใส่ซอง โอเคโอเคใส่ตามใส่ตาม โอเคโอเคโอเคใส่ที่ใส่ที่ โอเคโอเคโอเคใส่ห้าใส่ห้า โอเคโอเคใส่หกใส่หก ใส่โรบุรีลาเมตใส่โรบุรีลาเมต
แหม ในลองตำว่าโจโลดากิตติ
ฮะ
โจโล
โอ้นั่นน้องบ่าวกูเนี่ยน้องบ่าวกูอ่ะ
อย่าแม่มน้องบ่าวห่างๆอยู่เล็กเดียวนี่ ในตำว่าโจโลเลยที่
เอาโซโล่มาเลย
ใส่ร้อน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 
ขออภัยครับวันนี้ใส่กางเกงตัวซิปแตกนะครับ
ใส่กางเกงตัวซิปแตกมา
เอาละครับ ขอเสียงหน่อยครับน้องๆ เอาละครับ วันนี้หนูเนยมา จัดมา70เพลงเต็มๆก่อนจะฟังเพลงแรกมาฟังเพลงสุดท้ายกันก่อนเถอะครับ
ยัดไม่มีเลิกแล้วเว้ย
เอาละครับ บทเพลงเพลงนี้นะครับ หนูเนยแต่งขึ้นมาเป็นเพลงที่แต่งเองนะครับเป็นเพลงที่แต่งเอง บทเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่หนูเนยแต่งขึ้นมาด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรถึงประมาณนั้นแบบเด็กๆนะครับ เห็นหนังรุ่นพี่เขาดังหนังน้องเดียวหนังใจยันหนังเอียดนุ้ย เห็นเขาดังกันลุย แต่ใจผมไม่ดังแบบนั้นมั่งก็นึกน้อยใจเหมือนกันนะครับ ก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ เพลงนี้จึงมีให้ชื่อเพลงว่าผมไม่ใช่หนังใจยันนะครับ
ผมไม่ใช่หนังใจยัน
เอาดนตรีมาเลยน้อง
น้องบ่าวป้อมครับ น้องบ่าวป้อมครับ อีตุงตาควน
อุตส่าห์หัดหนังอยู่ตั้งหลายวัน เก็บเอาไปฝันละทุกวันทุกคืน คิดเอาไปเอง ว่าเราคงทำได้เหมือนไชยยันต์ แต่แล้วอยู่ๆ ก็ได้รู้ ว่ามันเป็นเพียงความฝันเสียแล้ว ไอ้มุกที่หลอกๆ ก็ของเพื่อนทั้งเพ ไอ้ที่ไม่ขาวๆ ก็นั่นแหละของเรา ทำพรือมาเล่า ก็เรามันไม่ใช่หนังไชยยันต์ ก็ต้องผิดหวังมันเป็นธรรมดา อดรายบแลและเปื้อนอยู่ทุกวัน นึกว่าสักวันมันต้องเป็นวันของเรา แต่แล้วก็ต้องนอนร้องอีกแล้วนะเรา เพราะเจ้าภาพเขาคืนงานของเราเสียแล้ว ถ้าเขารับมั่งก็ไม่เกิน 6,000 แต่พอหนังไชยยันต์ก็รับกัน 28,000 อาเย็ดฮีแมมเย็ด ก็เรามันเป็นแค่หนังออกปาก ก็เคยลำบากมันเป็นธรรมดา จัดจัดดีดาดีดา จัดดีดาดีดาดีดาว จัดจัดดีดาดีดาดาว ดีดาดีดาดีดาว อ๋อ ไม่อารมณ์จังเสีย จัดจัดดีดาว ดาวดาวดีดาวดาวดาว จัดจัดดีดาว ดาดีดาดีดาดีดาว
ตายโหงเลย ลูก ลูก เลย เหยียดแม่มใจอารมณ์จนเม็ดแรงเลย อย่าลงเบา นี่อันนี้วันโกนจัด ลงเพลงอยู่ดีๆ เปือนตีกันหน้าเวทีกันเลยแต่ลงไปนอนกลิ้งอยู่จัด ก็นั่นลงไปนอนกลิ้งอยู่แล้วก็ยังนุ่งเข้าจังหวะจ้าๆเลยเรานายลองตีไหมดิหน่อย มาเก็บว่าใช่ไหม